สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระผงหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ หลังท้าวเวสสุวรรณนะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับปิดทองในพิมพ์ นะครับ ของหลวงพ่ออิฎฐ์วัดจุฬามณี นี่ก็จะมีหมายเลข number นะ อยู่ข้างๆนี้ นะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนั่นก็เป็น พระศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ นะครับลอยตามน้ำมานะครับพระสี่พี่น้องนะครับ แล้วก็ลอยแล้วก็ไปขึ้นที่วัดบ้านแหลมนะครับเป็นพระพุทธรูปปาง อุ้มบาตร ปางบิณฑบาตนั่นเอง นะครับซึ่งยุคปัจจุบันนะครับตามฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศไม่ค่อยดีนะครับ เงินมีน้อยนะครับทำยังไงที่จะ ช่วยกำลังใจในเรื่องของธรรมค้าขายนะครับพระปางอุ้มบาตรเนี่ยก็คือพระปางที่อุดมด้วย ทรัพย์สมบัตินะครับ ฉะนั้นก็ควรจะบูชาไว้นะครับเพื่อที่จะนำมาซึ่งโชคลาภ นะครับ เรื่องของ เงินทองต่างมาใช้สอยนะครับ ข้างหลังก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับยุคนี้ท่านลงมาโปรดนะครับเป็นหนึ่งในจตุโลกบาลนะครับท่านมีสินทรัพย์มากมายคนจีนเรียกไฉจีเงี้ย ลงมาโปรดคนช่วงนี้นะครับผู้สายชนเนื่องจากมันจะมีโรคภัยระบาดภัยพิบัติธรรมชาติต่างๆเกิดขึ้นเยอะมาก นะครับท่านก็ได้งบประมาณก้อนหนึ่งท่านก็ลงมาช่วยนะครับ ก็ภาวนาท่านไว้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณก็เป็นหัวหน้ายักษ์ หัวหน้าผีนะครับภูตผีปีศาจเกรงกลัวการกุญไสยต่างๆได้หมดเลยนะครับ นะองค์เดียวก็คือได้ทั้งสองอย่างนะครับได้ทั้ง ป้องกันภัยให้โชคลาภ นะ ช่วยในเรื่องของกำลังใจ นะครับ อย่างพระปางอุ้มบาตรก็คือเรื่องของทำมาค้าขายช่วงนี้นะครับซึ่งฝืดเคืองมากนะครับ ทราบกันดีนะครับซึ่งฝืดเคืองมากก็จะมีคนมีตังอยู่นะครับ วิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ นะครับ คนมีตังค์ไม่ค่อยเดือดร้อน แต่คนรากหญ้าเดือดร้อนเยอะนะครับ งั้นก็ต้องหาเครื่องที่มันช่วย นะครับวัตถุมงคลที่ช่วยเรื่องของ โชคลาภค้าขาย รายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับปฏิมากรพ่อวัดแหลม ประทับหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลวงพ่ออิฎฐ์วัดจุฬามณีออกแต่2563ปัจจุบัน2567ผ่านระยะเวลามาแล้ว7 ปีเอ้ย4 ปีนะครับตัวที นะครับ รายการนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ